สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจี๊ยบพยาบาลไทยในแคนาดาค่ะวันนี้มาถีบจักรยานก็เลยเกิดความคิดดีๆทำคลิปวิดีโอ แบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน วันนี้อากาศตอนเช้าก็จะเย็นสบายหน่อยนะคะ ท้องฟ้าก็จะมีทั้งหมอกและควันเพราะว่ามีไฟไหม้ป่าใน BC แล้วก็อัลเบอร์ตาค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้กลิ่นไหม้นะคะ อาจจะมาตอนบ่าย ก็จะแบ่งปันประสบการณ์การทำงานในห้องผ่าตัดให้ฟังนะคะ เพราะว่าไลฟ์ครั้งที่แล้วอาจจะตกหล่นอะไรไปบ้าง การขึ้นเวรห้องผ่าตัดจะขึ้น 8 ชั่วโมงค่ะ 7 โมงเช้าถึงบ่าย 3 เวรบ่ายบ่าย 3 ถึง 5 ทุ่ม แล้วหลังจากนั้นก็จะ on call 5 ทุ่มถึง 7 โมงเช้านะคะ ช่วง on call ก็คือถ้าเขาโทรมาหาเราเราต้องไปถึงห้องผ่าตัดภายใน 30 นาทีเคสอย่างเช่นเคส emergency อย่าง cesarean section หรือว่า appendix หรือว่า bowel obstruction อะไรพวกนี้นะคะ การทำงานตอนเช้าก็จะชอบไปก่อนเวลาสัก 10-15 นาที ถ้าเป็น circulating nurse ก็จะ set up room นะคะพยาบาลโต๊ะเครื่องทำดมยา IV อะไรพร้อมเรียบร้อย set up room หลังจากนั้นถ้าเป็นบทบาทพยาบาลผู้ช่วยเหลือรอบนอกหรือว่า circulating nurse คนที่หนึ่งก็จะไปคุยกับคนไข้เช็คดูว่ามี consent การผ่าตัดเรียบร้อยไหมยินยอมการให้เลือดไหมแล้วก็คุยกับคนไข้ดู safety checklist นะคะ แล้วก็นำคนไข้มาที่ห้องผ่าตัดนะคะให้ start the IV นะคะ put on monitor วัดความดันอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็จะมีแล้วก็จะดู safety check หมอก็จะถามคนไข้ว่าวันเกิดอะไรชื่ออะไรวันนี้จะผ่าอะไรให้คุณ คนไข้ก็จะบอกเออตกทุกคนเข้าใจตรงกัน หลังจากนั้นก็จะเริ่มให้คนไข้หลับพอคนไข้หลับก็จะจัด position อย่างคนไข้ผ่าหลังก็จะคนไข้นอนคว่ำอะไรพวกนี้นะคะก็ make sure ว่าคนไข้ปลอดภัย ไม่เกิดแผลกดทับหลังการผ่าตัด แล้วก็ put cautery pad นะคะ แล้วเราก็จะดูก่อนที่หมอจะลงมีดเราก็จะดู last time out last safety check time out นะคะเราก็จะประกาศในห้องผ่าตัดว่าคนไข้ชื่ออะไรแพ้ยาอะไรได้ antibiotics ไหมนะคะ แล้วก็ cautery setting เท่าไหร่ upper back hug on SCD on ASA class ASA class ก็จะเหมือนว่า คลาสหนึ่งก็คือคนไข้จะสุขภาพดี คลาสสองคนไข้เบาหวานความดันแต่ว่าสามารถควบคุมได้ คลาสสามยังคนไข้ complicate เช่นเป็นเบาหวานแต่คุมน้ำตาลไม่ได้ คลาสสี่เช่น คนไข้ถ้าไม่ผ่าแล้วตายนะคะ เช่นคนไข้อุบัติเหตุม้ามแตกต้องผ่าเดี๋ยวนี้นี่คลาส4นะคะ หลังจากนั้นหมอก็จะลงมีดไปนะคะถ้ามีชิ้นเนื้อออกมาเราก็จะดูแลชิ้นเนื้อ specimen แล้วก็บันทึกในชาร์ตในโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ พอหมอใกล้จะปิดช่องท้องก็จะมีการนับเครื่องมือผ่าตัดแล้วก็นับ sponge ต่างๆนะคะ อย่างเช่นคนไข้ laparotomy ก็จะมี big count นับทุกอย่างเครื่องมือผ่าตัด sponge แล้วก็ก่อนจะปิด skin ก็จะนับอีกก็จะเป็น small count หลังจากนั้นก็เลยจะดู debrief ก็จะว่าโอเค debrief surgery perform as planned laparotomy with appendectomy ก็ว่าไปนะคะ estimate blood loss anes หมอ anes กับ surgeon ก็จะเออว่าตอนนี้ 200 cc นะก็ว่ากันไป แล้วก็ we got one specimen, patient will go to part and admit, do you have any concern นะหลังจากนั้นออพอผ่าตัดเสร็จ แล้วก็ทำความสะอาดร่างกายคนไข้นะคะ คุมให้เรียบร้อย แล้วก็ย้ายคนไข้มาที่ stretcher แล้วก็โทรบอก recovery nurse นะคะว่าคนไข้กำลังจะไปแล้วนะนะคะแล้วก็สื่อสารกันตลอดเวลาสำหรับพยาบาลคนที่สองในห้องผ่าตัดก็คือ scrub nurse scrub nurse ก็จะเป็น sterile ใส่กาวใส่ถุงมือ sterile ก็จะช่วยส่งเครื่องมือให้หมอนะคะในเคสนะคะแล้วก็ร่วมกับcirculating nurse ก็คือนับเครื่องมือไม่ให้อะไรหลงเหลืออยู่ในร่างกายของคนไข้ แล้วก็ก็จะดูแลถ้า contaminate ถ้าหมอ contaminate หรือตัวเรา contaminate ก็ต้องโอเค ต้องบอกกัน แล้วก็คือ advocate คนไข้ไม่ให้มีการ contaminate ในเคสนะคะสำหรับ circulating คนที่สองก็คือครึ่งหนึ่งก็มาช่วยเปิดของ sterile ให้ scrub นะคะแล้วก็ช่วยเขาช่วยนับเครื่องมือกับ scrub ตอนเริ่มต้นของเคสช่วยบันทึกเคสในคอมพิวเตอร์ช่วงแรกๆหลัง แล้วก็ออกไปช่วยห้องอื่นก็เรียกว่า floor nurse นะคะ แล้วก็มาช่วยอีกทีตอนที่ turn over ของ room นะคะสำหรับ timing ทุกนาทีมีค่าในห้องผ่าตัดนะคะว่ามีพยาบาลมีหมอมีทีมทุกคนทุกอย่างต้อง time เป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างเคสแรกต้องเข้าห้องผ่าตัดก่อน7โมง35คนไข้ต้องเดินเข้าห้องผ่าตัดก่อน7โมง35ถ้า late ก่อนนั้นก็ต้องให้เหตุผลว่าทำไมถึง late ขาดพยาบาลหรือว่าเพราะว่าหมอ late อะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าmanagement เขาก็จะเอาข้อมูลนี้ไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันช้า แล้วก็ช่วงเวลา turn over ก็คือ 25 นาที 25 นาทีก็คือนับจากคนไข้ออกจากห้องผ่าตัดเคสแรก แล้วคนไข้เดินเข้ามาในเคสต่อไปนี้ต้องอยู่ภายใน 25 นาทีนะคะโอเค คิดว่าเพื่อนๆคงได้อะไรบ้างจากการทำงานในห้องผ่าตัดนะคะ ก็สวัสดีค่ะ Have a good day ค่ะ